หลายคนไปลงทะเบียนแอปทางรัฐเนาะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคน แล้วแอปเนี่ยมันก็กระเด้งมา หลายคนไม่เข้าใจความหมาย แบบนี้ได้ไหมจะได้เงินหมื่นหรือเปล่าเอาลองดูเป็นแบบของคุณหรือเปล่านะครับ หลายคนขึ้นแบบนี้จริงๆมันก็แปลตรงตัวนะครับ ก็คือว่า คุณเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จ แต่การลงทะเบียนนี้มันสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้นะครับ ต้องรอไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อน กลุ่มนี้เนี่ยอ่ะสิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีเศษๆคุณก็จะไปอยู่ในเฟสที่สาม เฟสที่สามก็จะไปลุ้นว่าจะได้เงินหมื่น ซึ่งเป็นเงินดิจิตอลไม่ใช่เงินสดนะครับ ประมาณเมษายนถึงมิถุนายน ปีนี้ก็คือปีหกแปด อ่ะนี่ คลายข้อสงสัยแล้วนะสำหรับคนกลุ่มนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ เปิดเข้าแอปทางรัฐแล้ว โครงการดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอ้าวตกใจเลยไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่ต้องตกใจครับ เรียกสติกลับคืนมา เพราะว่า แอปทางรัฐเนี่ยพอมันไม่ได้ใช้งานนานๆเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยระบบมันจะปิด สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเห็นขวามือด้านบนไหมครับ สีดำๆของผมนั่นนะฮะ คุณเข้าไปกดเข้าระบบก่อนนี่เข้าระบบขวามือด้านบน พอคุณกดเข้าระบบเสร็จสับปั๊บให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณก่อนนะ ให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณ แล้วคุณก็ไปกดตรงกลางเลยตรวจสอบสถานะ หลายคนตรวจสอบสถานะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเลย โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโอนสำเร็จ อ่ะยินดีด้วยครับ มิฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะ คุณเข้าไปเข้าระบบก่อน แต่บางคนพอเข้าระบบแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับ มันก็เขียนชัดเจน ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการก็คือท่านไม่ได้นะครับ บางคนขึ้นอยู่ ขั้นที่สาม อ่าบางคนขึ้นอยู่ขั้นที่สามก็คือให้ท่านรอตรวจสอบก่อน ส่วนบางคนขึ้นว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้วพอปิดการลงทะเบียนไปแล้ว นั่นหมายความว่า ไม่ได้นะครับ คือท่านจะต้อง ลงทะเบียนก่อน สิบห้า กันยายน ซึ่งอันนี้น่าเห็นใจชาวบ้านมากๆ คนเป็นแบบนี้เยอะมาก ทั้งที่ก่อนหน้านี้เอาผมพูดตรงๆนะ ก่อนหน้านี้ทุกๆคนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐถูกต้องทุกอย่าง แล้วระบบก็โอเค ยืนยันว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จ มิฉะนั้นพอลงทะเบียนสำเร็จ พอมาใกล้ๆโครงการเสร็จสับปั๊บวันที่ ยี่สิบสอง เข้าไปเช็ค ปรากฏว่าจากขั้นที่สามมันกระเด้งกลับมาเป็นปิดการลงทะเบียนทำทุกอย่างแล้วนะครับทำทุกอย่างแล้วอ้าวไม่ว่าจะเป็นเข้าระบบนู่นนี่นั่นแล้ว ก็กลับมาอยู่ที่ปิดการลงทะเบียน พอปิดการลงทะเบียนแบบนี้ นั่นหมายความว่าท่านจะไม่ได้รับเงินหมื่น ซึ่ง ในหัวอกชาวบ้านมันไม่ยุติธรรมครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาลงระบบเสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว ตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ มันถึงขึ้นมาอยู่ขั้นที่สาม แล้วก็รอตรวจสอบ มิฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเขาลงทะเบียนสำเร็จนะครับ แต่พอระบบมาล่าสุดบอกปิดลงทะเบียน แล้วก็บอกว่าเขาลงทะเบียน ลงทะเบียนอ่าไม่ได้ลงทะเบียนบ้าง ลงทะเบียนไม่เสร็จสมบูรณ์บ้าง เอาแล้วถ้าไม่เสร็จสมบูรณ์มันจะกลับไปอยู่ในขั้นที่สามได้ยังไงคำถามจากผม จริงๆอันนี้เนี่ยขอขอพูดแทนหน่อยนะ ขอพูดแทนชาวบ้านหลายๆคนก็คือว่าตาสีตาสาเนาะ เงินหมื่นมันจำเป็นสำหรับเขานะครับ เอ่ออยากจะให้รัฐบาลเปิดช่องทางมากกว่านี้หน่อย เพราะว่าฟังแล้วเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าก็ท่านก็สามารถโทรไปได้หมายเลขหนึ่ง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  โทรยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว สายไม่ว่างครับ ให้ฝากข้อความตลอด ซึ่งก็เห็นใจพี่ๆหนึ่ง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 นะครับ อันนี้ผมให้กำลังใจคงจะต้องทำงานกันหนัก ที่จะต้องมานั่งตอบกับปัญหาเหล่านี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมันไม่ใช่ปัญหาของชาวบ้านนะครับ ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบ ซึ่งอยากฝากไปถึงรัฐบาลนะครับ เปิดโอกาสให้เขาได้อุทธรณ์นะครับ อ่าเฟสต่อไปก็คือเอ่อ อีกสักเดือนสองเดือนก็จะเปิดให้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะ ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็อยากจะฝากว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้โทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดปุ่มกดอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ หวังว่าคงจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนนะแม่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่สมาร์ทโฟนเนาะมันคือโทรศัพท์แบบปุ่มกดเนาะแม่ ก็วาดหวังไว้เป็นแบบนั้น ส่วน Digital Wallet เฟสที่สามก็คือเฟสที่อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี ไปลุ้นกันต่อไปนะ ได้ประมาณเมษาถึงมิถุนา ส่งกำลังใจทุกคนนะครับ และอยากจะฝากให้แชร์ไปถึงรัฐบาลด้วย ขอบคุณครับ